พร้อมนะถ้าคุณขาอยากให้ช่วยพูดถึงวันนี้มาร่วมกิจกรรมหน่อย
ครับวันนี้บูก็อยู่ที่สภากาชาดไทยครับก็มาร่วมกิจกรรมคนมีดีกับดีคอเจนครับหรือเรียกง่ายๆอีกอย่างหนึ่งว่าวันดีๆกับบูครับ
วันนี้เรามาทำอะไรยังไงบ้างคะ
วันนี้บูก็มาจัดชุดยากับพี่ๆแฟนคลับครับก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากแล้วก็ช่วยแบบส่งเสริมสุขภาพด้วยให้กับคนที่มาบริจาคโลหิตที่นี่แล้วเราก็จะจัดชุดยาให้ด้วยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็สนุกมากครับวันนี้
แล้ววันนี้อยากฝากอะไรถึงแบบว่าคุณผู้ชมบ้างกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีโอกาสอยากให้มาสภากาชาดไทยเงี้ย
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับผมให้มาที่สภากาชาดไทยก็มาบริจาคโลหิตกันได้แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยครับถ้ารู้สึกว่าปวดหัวหรือว่าเป็นไข้หรือว่ามีน้ำมูกก็อย่าลืมดีคอเจนนะครับช่วยคุณได้ มีดีคอเจนไว้ก็คือหายห่วงครับ
อ่ะวันนี้ถือเป็นการมาแบบทำบุญวันเกิดไปด้วย
ใช่ครับก็ปีนี้อายุครบ
เป็นไงบ้าง
ยี่สิบสี่ ปีก็มาทำบุญวันเกิดเหมือนกับมาทำกิจกรรมดีๆกับแฟนคลับครับ
อืมเป็นไงบ้างคะได้ทำกิจกรรมได้อิ่มบุญรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้กับแฟนคลับด้วยแล้วก็ได้มา เรียกทำความดีกับแฟนคลับได้ใช้เวลาร่วมกันสร้างความสุขแล้วก็โมเมนต์ดีๆครับ
อืมเป็นปีที่แบบรู้สึกตัวเองโตขึ้นยังไงบ้างยี่สิบสี่แล้ว
ผมรู้สึกว่าโตขึ้นเยอะเหมือนกันครับก็พออายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็พอได้ทำงานเยอะขึ้นด้วยก็รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วก็พยายามเรียนรู้จากจากงานที่ทำจากประสบการณ์ที่ทำแล้วก็ พยายามทำทุกงานให้เต็มที่ที่สุดครับ
มีโดนเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้าง
มีเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างเหรอครับ
ที่ผ่านมาตอนวันเกิด
วันเกิดก็จะมี พี่ๆหรือว่าครอบครัวอย่างเงี้ยครับก็คือซื้อเค้กมาให้แล้วก็ฉลองวันเกิดครับ แต่ผมว่าวันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่ามาทำกิจกรรมดีๆแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายมีไปทำกิจกรรมกับแฟนคลับต่อด้วยก็รอดูเหมือนกันครับว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไร
เหมือนเป็นปีที่มีกิจกรรมแบบวันเกิดแบบเยอะๆกว่าที่ผ่านมาใช่ไหมปีนี้
ใช่ครับปีนี้ก็จะพิเศษเป็นพิเศษครับเพราะว่าได้อยู่กับแฟนคลับ ในในวันแบบช่วงวันเกิดเราด้วยครับ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างไหมคะปียี่สิบสี่แล้วโตแล้วหาเงินเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญเหรอครับตอนนี้ผมยังแบบไม่ได้คิดเลยครับว่าจะอยากได้อะไรดีช่วงนี้แบบว่า ยังคิดไม่ออกว่าอยากได้อะไรครับ
อืมอืมอืมมีแบบความตั้งใจอยากจะทำอะไรบ้างไปทำบุญหรือแบบอะไรยังไงไปไปมาแล้วหรือยังส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าช่วงวันเกิดก็อยากทำบุญครับ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวช่วงวันแบบที่ว่างๆก็จะตั้งใจไปทำบุญครับผม
อืมอ่ะ สิ่งที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นในปี ยี่สิบสี่ ของเรา
สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ก็ผมอยาก เรียกว่าไง อยากให้แบบ มีความแบบก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วกันครับ แล้วก็อยากให้ตัวเองแบบมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเรามีสุขภาพแข็งแรง เราก็จะมีเวลาแบบไปทำสิ่งที่เราชอบหรือว่าไปทำอะไรดีๆได้ครับ
หลายคนก็แซวว่าแตกเนื้อหนุ่มแล้วเต็มปี
แตกเนื้อหนุ่มแล้วเหรอครับ
เอ
เอ้ยจริงปะเนี่ยผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแตกเนื้อหนุ่มหรือยังครับ
อ รู้รู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นหนุ่มเต็มตัวหรือยังคะ
แต่ว่าคนก็ทักอยู่ครับว่ารู้สึกโตขึ้น แต่ว่าก็ยังเรียกน้องบลูอยู่นะครับ
ดีดีไหมรู้สึกดีกว่าไหม
ก็รู้สึกดีครับ ทุกคนก็จะเรียกว่าน้องบลู
หรือว่าอยากให้เรียกบูเฉยๆ
เรียกน้องบลูก็ได้ครับ จริงๆแล้วแต่ทุกคนเรียกเลยเรียกอะไรก็ได้ครับผม
จากตอนที่เข้าวงการตอนที่ยังเล่นเป็นลูก ของในกรงกรรมจนถึงตอนนี้
อ๋อลูกพี่เบลล่าใช่ไหมครับในกรงกรรม
เออใช่ไหมรู้สึกว่าตัวเองแบบโตขึ้นยังไงบ้างจากตอนนั้นแค่ผ่านมาไม่นานเท่าไหร่แต่แบบเออโตเป็นหนุ่มแล้วเลย
อ๋อก็รู้สึกโตขึ้นเหมือนกันครับ เพราะว่า ตอนแรกก็คือ รู้สึกว่าเราเด็กมากในวงการ แต่ว่าพอเริ่มทำงานมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอพี่ๆเพื่อนๆ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะครับ
ปีนี้หลังจากนี้จะมีงานอะไรปังๆยังไงบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้มีซีรีส์ครับที่ on air อยู่ ก็ชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับ ทาง Netflix ครับผมก็สามารถดูกันได้แล้วนะครับ
แล้วจะมีอะไรที่แบบว้าวๆให้แฟนๆได้ติดตาม
อะไรว้าวๆก็ มีแน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกัน
ปีนี้จะต้องบินกี่ไฟล์ครับลูก
ปีนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีบินอีกเหมือนกันครับเรื่อยๆครับผม
อืมก็คือแบบคือสลับกันไทยเมืองนอกไทยเมืองนอก
ใช่ครับ ก็มีบินไปต่างประเทศบ้างแล้วก็ แต่ว่าก็กลับมาที่ไทยอยู่แล้วครับ
งานเยอะขนาดไหนที่เมืองนอกที่ติดสองครั้ง
อย่างเดือนนี้ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีบินอีกสองที่ครับผม
อันนี้คือไปงานของอะไร
ไปงานเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะประกาศทางแบบว่าแจ้งตารางงานอีกทีหนึ่งครับ
รู้สึกไงบ้างเหมือนได้แบบได้ไปทำงานในต่างประเทศได้ไปเจอคนได้ไปเจออีกโลกหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
ผมว่าดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในในด้านการทำงาน แบบว่า ได้ไปเจอโลกใหม่ ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ๆ แล้วก็ รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากครับ
ได้ประสบไหลซุปตาดังๆเยอะเหมือนกัน
ก็มีเจอเหมือนกันครับ
เป็นไงบ้างประทับใจใครที่สุด
ประทับใจจริงๆประทับใจทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ดูผลงานของเขาดูผลงานพี่ๆเขา แล้วก็พอไปเจอตัวจริงทุกคนก็คือแบบ friendly แล้วก็ nice มาก
เหมือนพวกเขาแซวว่าบูแบบว่าเก่ง
ผมเหรอฮะ
เออ
ก็ก็ก็มีคนแซวอยู่ครับว่า warp เก่ง เพราะว่าเหมือนกับพอบินมาบางทีก็คือบางวันก็คือบินกลับมาตอนเช้าตอนบ่ายก็ไปทำงานต่ออย่างเงี้ยครับ
สุขภาพไม่พัง
สุขภาพไม่พังครับ เพราะว่าเวลาไปต่างประเทศใช่ไหม อย่างล่าสุดผมไปนิวยอร์กไปมิลานใช่ไหมครับ ก็คืออากาศหนาวมาก มีหิมะตกด้วย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเงี้ย ผมก็พกดีคอเจนครับ ก็คือหายห่วงเลย
เออ อ่ะแล้วจริงๆเรามีแบบเทคนิคยังไงแบบเออบางคนแบบ ถ้าสมมติว่าเวลามันต่างกันมากๆมันก็ส่งผลเออบางคนก็เป็นหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างวิธีการดูแลตัวตัวเองของบูใช่ไหมครับเวลาไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหรือว่าช่วงเวลามันแบบไม่ตรงกันอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือช่วงไหนที่รู้สึกว่าหลับได้อย่างเงี้ยครับก็พยายามนอนให้เต็มที่แล้วก็มีต้องมีตัวช่วยครับอากาศเปลี่ยนแปลงก็ต้องพกดีคอเจนครับก็จะไม่ป่วยไม่เป็นหวัดครับผม
ยี่สิบสี่แล้วมีสาวๆได้ยังคะ
ยี่สิบสี่แล้วมีสาวๆได้หรือยังเหรอครับเดี๋ยวต้องไปถามคุณแม่ก่อน <laughs> แต่ว่าจริงๆคือคุณแม่ก็ชิลมากแต่ว่าผมก็แบบ อยากทำงานก่อนครับรู้สึกว่าสนุกกับงานอยู่ไม่มีเวลาแบบไปคุยกับใครเลย
มีมีคนมีสาวๆเข้ามาตองไหม
ไม่ไม่มีนะครับ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่า ก็ปกตินะครับไม่มีครับ
เราไม่ได้เปิดเช็คข้อความหรือเปล่า
ในดี เอ็ม ได้ดูปะ
ใน ดี เอ็ม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอย่างเวลาเวลาผมตอบ ดี เอ็ม อย่างเงี้ยผมก็จะตอบเฉพาะแบบ คนรู้จักอย่างเงี้ยครับก็จะคุยในเชิงแบบพี่น้องเพื่อนๆมากกว่า
อ่ายังไม่มีสาวๆมาในเชิงว่าจีบเราลุกเราอะไร
ยังไม่มีครับโสดครับผม
คิดว่าอยากจะมีแฟน
แม่เหรอครับคุณแม่ก็ไม่เชิงว่าห่วงครับเรียกว่าห่วงมากกว่าเขาก็แบบเห็นเราทำงานก็เป็นห่วงแบบอยากให้เราแบบพักผ่อนเยอะๆครับ
แม่บอกไหมว่าให้มีแฟนได้ตอนไหน
จริงๆเขาไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับเขาก็คือแล้วแต่เราเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าแค่ทำงานก็คือแบบช่วงนี้ก็ใช่ครับ
ไม่มีเวลาแล้ว แล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าอยากอยากจะแบบมีตอนไหนในใจคิดไว้
ผมเหรอครับ ผมว่าให้เป็นแบบธรรมชาติดีกว่าคือถ้าสมมุติว่า ถ้าเจอคนที่ใช่หรือว่าจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมผมว่าเดี๋ยวมันก็เป็นธรรมชาติไปเอง
มีสเปคไหมว่าแบบเออเราอยากได้คนแบบนี้เป็นแฟน
สเปคเหรอฮะ ผมรู้สึกว่าสเปคของผมไม่ไม่มีตายตัวครับรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเข้ากับเราได้เข้ากับครอบครัวเราได้แล้วก็ เป็นคนที่เข้าใจเราครับ
ยังไม่เจอคนนั้น
ตอนนี้ยังครับ
อ่ะมีอะไรอยากฝากแฟนๆหน่อยไหมคะ
ก็อยาก ขอบคุณแฟนๆครับผมที่คอยติดตามผลงานบูแล้วก็ support บูนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับผมถ้ารู้สึกว่าเป็นหวัดไม่สบายปวดหัวเป็นไข้ก็อย่าลืมดีคอเจนพกติดตัวไว้นะครับช่วยคนได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เมตานิวครบสดทุกข่าว